สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใหม่น้ำตาไหลหลังดูรูปลูกชายเรียกได้ว่ากลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วสำหรับนางร้ายมากความสามารถอย่างใหม่สุคนธวาที่ตอนนี้เจ้าตัวมีทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องชินะมาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวและถ้าใครได้ติดตาม IG ของสาวใหม่จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชายให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เป็นประจำงานนี้ดูเหมือนว่าสาวใหม่จะเห่อลูกชายไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวล่าสุดใหม่ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองหลังเพิ่งผ่านการร้องไห้พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่ยากเกินจะอธิบายความรู้สึกไว้ว่าวันนี้ลูกครบ4 เดือนแม่แม่นั่งดูรูปลูกชายตั้งแต่วันที่อยู่ห้องคลอดแล้วแม่แม่ก็น้ำตาไหลออกมาซะอย่างนั้นใจหายลูกโตเร็วมากมันรู้สึกอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกกลัวลูกโตแล้วไม่ได้รับความรักความอบอุ่นกับลูกแบบนี้อีกกลัวเขาเลิกกินนมเพราะมันมีความสุขมากๆที่เขากินนมเรา #อาการมาม่าบลูกลับมาอีกแล้วจ้า #ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดน้ำตาไหลง่ายมากงานนี้ทำเอาคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงอย่างณัฐเทพหัสดินณอยุธยาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวใหม่ว่าพยายามอย่าคิดลบครับโฟกัสแต่เรื่องดีๆลูกคือของขวัญจากสวรรค์มาเติมเต็มชีวิตเราถ้าคิดอะไรแล้วใจหายให้หายใจลึกๆหลับตาแหงนหน้ามองฟ้าแล้วหายใจออกยาวๆส่งความรู้สึกไม่ดีออกไปครับผมใช้วิธีนี้ตลอดเวลาถ่ายละครแล้วต้องสลัดตัวละครลบๆออกลองดูนะครับไม่รู้ช่วยได้ไหมขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูกนะครับสู้ๆครับพี่ใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ